สวัสดีครับเอนะครับวันนี้นะครับเอจะพามาดูนะครับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับคันนี้นะครับ Raptor Diesel สองจุดศูนย์ สีเหลืองนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับจะเป็นกันชนด้านหน้าของ Hamer นะครับแบบ Atlas นะครับมาพร้อมกับไฟ LED นะครับ ไลท์บาร์ นะครับตรงนี้ใช้งานได้จริงนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างของเราจะเป็นแผ่นกันกระแทกนะครับใส่ให้ลูกค้าทั้งสามชิ้นนะครับด้านบนของเราใส่สกู๊ปให้กับลูกค้าด้วยนะครับแบบเต็มบานนะครับล้อของเรานะครับ เค เอ็ม ซี นะครับขนาด สามศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับยางโตโย อาร์ ที ดอกยางใหญ่นะครับใช้งานได้จริงนะครับส่วนด้านบนนะครับมาพร้อมกับตัว Hamer นะครับแหลกหลังคาตรงนี้นะครับมีไฟให้กับลูกค้าด้วยนะครับเป็นของไลท์บาร์ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับด้านบนของเรานะครับลูกค้าก็จิ้มมาในส่วนของตัว Hamer นะครับแบบเต็มนะครับเต็มกระบะเลยนะครับตรงนี้นะครับแบบทรงตัดนะครับแข็งแรงจริงนะครับมาในส่วนของด้านหลังนะครับของเรานะครับ request มาเหมือนกันนะครับลูกค้าจิ้มมาเลยสำหรับตัว Hamer นะครับ Hamer กันชนท้ายนะครับมาพร้อมกับห่วงสีแดงนะครับสองห่วงนะครับและสิ่งสำคัญสำหรับลูกค้านะครับต้องการใช้งานจริงในส่วนตรงนี้นะครับติดปากนกแก้วมาด้วยนะครับแข็งแรงนะครับตรงนี้ใช้งานจริงนะครับผมและในส่วนของตัว roller lid ของเรานะครับติดมาจากโรงงานของ Ford นะครับเป็นตัวของ Mountain Top นะครับตัวท็อปนะครับปรับไฟฟ้านะครับใช้งานจริงนะครับป้องกันนะครับในส่วนของตัวน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจนะครับในส่วนของตัว Raptor แบบนี้นะครับหรืออยากแต่งแบบไหนมีแนวทางการแต่งนะครับอยากได้แบบไหนจิ้มมาหา เอ นะครับเดี๋ยว เอ จัดการให้นะครับบอกเลยว่าครบจบที่ เอ เท่านั้นนะครับแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม